สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปุ้มนะคะ
คุณครูสาค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรคะคุณครูสา
วันลอยกระทงนั่นเองค่ะ
หรือว่าในภาคเหนือของเรานะคะ เรียกว่าวัน
ยี่เป็งค่ะ
วันยี่เป็งนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันลอยกระทงหรือวันยี่เป็งนะคะ เอ๊ะเด็กๆ เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันอะไรนะ
เก่งมากค่ะ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเองค่ะ
ถ้าเด็กๆมองไปที่ท้องฟ้านะคะ เด็กๆจะเห็นพระจันทร์เป็นดวงกลมเลยนะคะ สีเหลืองกลมเลยค่ะ งั้นวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยวันยี่เป็งเรื่องกิจกรรมวัน ยี่เป็งกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ยไปท่องคำกลอนกับครูปุ้มครูสาค่ะ ไปกันเลยค่ะ คำกลอนนี้นะคะชื่อว่า มาลอยกระทงกันนะคะ เด็กๆคะเห็นตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ พูดตามคุณครูนะคะหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นเด็กๆพูดตามทีละท่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำท่าทางตามจินตนาการกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะลูก หนึ่ง สอง สาม มาซิมาซิมาซีพอถึงเดือนยี่เรามาลอยกระทง วันเพ็ญพระจันทร์ดวงกลมมาลอยกระทงสนุกฮาเฮ ขอบคุณพระแม่คงคาที่ให้น้ำมาเอาไว้ใช้สอย ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกล่องลอยกระทงน้อยน้อยจงลอยไปไกล เยี่ยมมากค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูปุ้มจะพูดก่อนนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ ให้คุณครูสาเป็นเด็กๆด้วยเนาะเอาละค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาซิมาซิมาซี
มาซิมาซิมาซี
พอถึงเดือนยี่เรามาลอยกระทง
พอถึงเดือนยี่เรามาลอยกระทง
วันเพ็ญพระจันทร์ดวงกลม
วันเพ็ญพระจันทร์ดวงกลม
มาลอยกระทงสนุกฮาเฮ
มาลอยกระทงสนุกฮาเฮ
ขอบคุณพระแม่คงคา
ขอบคุณพระแม่คงคา
ที่ให้น้ำมาเอาไว้ใช้สอย
ที่ให้น้ำมาเอาไว้ใช้สอย
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกล่องลอย
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกล่องลอย
กระทงน้อยน้อยจงลอยไปไกล
กระทงน้อยน้อยจงลอยไปไกล
เยี่ยมมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำท่าตามจินตนาการกันนะคะ คำกลอนมาลอยกระทงกัน มาซิมาซิมาซีพอถึงเดือนยี่เรามาลอยกระทง วันเพ็ญพระจันทร์ดวงกลมมาลอยกระทงสนุกฮาเฮ ขอบคุณพระแม่คงคาที่ให้น้ำมาเอาไว้ใช้สอย ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกล่องลอยกระทงน้อยน้อยจงลอยไปไกล เด็กๆคะกิจกรรมวันลอยกระทงเด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างคะเด็กๆเคยไปเที่ยวหรือเปล่า มีอะไรบ้างนะ
มีการลอยกระทง
อืม
จุดผางประทีปจุดพลุแล้วก็ปล่อยโคมด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะเด็กๆเยี่ยมมากๆเลยค่ะแสดงว่าเด็กๆเคยไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมคะอ่าละค่ะงั้นนะคะวันนี้นะคะคุณครูปุ้มและคุณครูสานะคะจะมาบอกกับเด็กๆในเรื่องของกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะแต่ว่าเราจะมีคนสำคัญค่ะคุณครูสา นั่นก็คือ
พี่น้ำค่ะ
พี่น้ำนะคะวันนี้นะคะคุณครูมีพี่น้ำนะคะจะมาให้ความรู้กับเด็กๆค่ะแล้วก็ชวนเด็กๆนะคะไป งานยี่เป็งของเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับละอ่อนกุคน วันนี้ปี้น้ำจะปาละอ่อนกุคนไปแอ่วงานวันยี่เป็งของเมืองเจียงใหม่เฮานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ พี่น้ำจะปาละอ่อนไปจุดผางประทีปเพื่อสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนเจียงใหม่เฮาครับ และนี่ก็คือ วัดพันเตานะครับ พอมืดๆ ชาวบ้านจะปากันจุดโคมจุดผางประทีปเพื่อให้เกิดแสงสว่าง แล้วก็มานั่งรวมตัวกันฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ครับ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะบะตันไปพ้อขบวนรถแห่กระทง มีตึงกระทงน้อยกระทงใหญ่ เป็นจะได้พ้องครับ งามก่อครับ กระทง ต่อไป เราจะไปปล่อยโคมนะครับ การปล่อยโคมก็คือการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศก ปล่อยสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตเราไป และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปลอยกระทงกันแล้ว เวลาเราจะลอยกระทง ละอ่อนทุกคนก็บ่อย่าลืม อธิษฐานขอพรพระแม่คงคา เพื่อให้เรามีน้ำกินน้ำใช้ตลอดปี และสุดท้ายนี้นะครับ พี่น้ำขอฝากให้ละอ่อนทุกคนนุ่งชุดพื้นเมืองใช้กระทงจากธรรมชาติ หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง ละอ่อนทุกคนอย่าลืมสวมหน้ากาก และก็หมั่นล้างมือนะครับ เว้นระยะห่าง ทำความสะอาดจุดที่เราได้สัมผัสร่วมกับผู้อื่น แล้วก็บ่อยู่ในที่มันแออัดนะครับ เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้พี่น้ำก็จะขอไปลอยกระทงก่อนนะครับ ไปเจอกันที่งานลอยกระทงนะครับ บ๊ายบาย
เด็กๆไปเที่ยวงานยี่เป็งกับพี่น้ำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย คืนนี้เด็กๆ อย่าลืมไปร่วมสืบสานประเพณียี่เป็งกันด้วยนะคะ
แต่หากว่าเด็กๆนะคะไม่ได้ไปร่วมงานจริงๆนะคะ เด็กๆสามารถลอยกระทงที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าสมัยนี้นะคะเราสามารถลอยกระทงออนไลน์ได้เลยนะคะเด็กๆ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดรูปกิจกรรมวันลอยกระทงค่ะ และเล่าเรื่องจากภาพด้วยนะคะ จากนั้นก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปุ้มและ
คุณครูสาค่ะ
ขอตัวไปลอยกระทงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย